สวัสดีค่ะต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการสภาชาวบ้านนะคะรายการสดค่ะทุกวันจันทร์อังคารพุธวันนี้แขกรับเชิญเช่นเคยค่ะอาจารย์ วิโรจน์ อาลีค่ะสวัสดีค่ะสบายดีนะคะอาจารย์วันนี้รถติดไหมคะดูเหมือนฝนตก
สวัสดีครับ ครับผม ฝนตก ครับฝนตกฮะข้างนอกรถติดพอสมควร
ค่ะ พอสมควรเป็นประจำนะคะฝนตกรถติดค่ะต้องบอกคุณผู้ชมนะคะเมื่อวานเนี่ยเราสองคนนะคะมีหลายข่าวค่ะที่อยากจะพูดค่ะไม่ได้พูดไปนะเพราะว่าเมื่อวานก็ต้องมีรายการพิเศษจากคสชนะคะคืนความสุขให้ประชาชนต้องบอกว่าที่สนามหลวง
ครับ ครับผม ใช่ครับ ครับ
หลายคนบอกว่าไปกันได้หลายวันนะอาจารย์
อ่าใช่ครับก็มีเรื่อยๆเดี๋ยวมีย้ายไปที่ราชประสงค์ด้วยนะครับก็จะมีงานต่อครับผม
อ่าก็ประชาสัมพันธ์กัน ค่ะก็หลายจุด อ่ะค่ะก็ฝากกันไปนะคะแต่ว่าข่าวของเราค่ะที่ค้างจากเมื่อวานนี้นะคะก็จะมาพูดต่อค่ะข่าวแรกเลยค่ะอาจารย์ต้องบอกว่าข่าวนี้คุณผู้ชมทางบ้านหลายคนนั้นคงจะเห็นตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานซืนแล้วแหละแต่ว่าเราสองคนอยากจะพูดอีกนั่นคือข่าวที่ลืมเด็กอนุบาลนะคะไว้ในรถตู้เรื่องนี้ค่ะอาจารย์เกิดขึ้นหลายครั้งแล้วค่ะครั้งล่าสุดเกิดขึ้นที่ไหนคะอาจารย์
อันนี้เข้าใจว่าเกิดขึ้นที่อ่าอ่า
ค่ะ ในส่วนของนครศรีธรรมราช
อำเภอชะอวดนะครับนครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะ
โดยนายอนุสรณ์จึงรุ่งเรืองนะครับ อายุสามสิบเจ็ด
ค่ะ
ปีเนี่ยซึ่งมีอาชีพในการรับส่งนักเรียน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ตามโรงเรียนอนุบาลนะฮะเผอิญเข้าใจว่าวันนั้นเนี่ยคงไม่ได้ตรวจดูตรวจตาดูดีๆ พอมีน้องเล็กๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
บางครั้งเด็กๆเนี่ย
ค่ะ
ไปอยู่หลังเบาะบ้างไปอะไรบ้างนะครับ
ใช่ค่ะน้องก็สี่ขวบเองนะคะสี่ขวบห้าเดือนอย่างนี้อาจารย์คะมาตรการอย่างนี้อาจารย์เคยบอกเมย์ตอนนอกรอบว่าเราน่าจะมีการเช็คชื่อยังไงนะคะที่อาจารย์เคยบอก
ครับผม ต้องเช็คชื่อเช็คคือตามโรงเรียนโดยทั่วไปที่เขามีระบบรถตู้นะครับที่มีทั้งคนขับแล้วก็รวมไปถึงคนนั่งเฝ้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
เขาก็จะ มีระบบของการติ๊กขานนะครับดูชื่อสองคนตรวจด้วยกันว่าใครขึ้นมานะครับและมีใครลงไปบ้างเพื่อไม่ให้มีเด็กพลัดหลงลงไปเพราะว่าบางทีเป็นเด็กเล็กนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางครั้งเขาอาจจะหลับอยู่หรือว่าเขาแอบเข้าไปอยู่ตรงในซอกเบาะอะไรทำนองเนี่ยแล้วก็
คือ คือเด็กๆว่าไม่ได้เขาจะเล่นเขาจะซนนะเขาจะอยู่ใต้เบาะอาจจะนอนหลับหรืออาจารย์บอกว่าอยู่ใต้เก้าอี้อย่างนี้แหละค่ะ
ถ้า ใช่ครับ ใช่ครับในกรณีนี้เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะหลับไปแล้วก็คนขับรถอาจจะไม่ได้
ค่ะ ตรวจดู
ไม่ได้ตรวจดูละเอียดนะครับเนี่ยครับภาพที่เห็นก็เป็นเรื่องที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกในบ้านเรานะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
ทุกเรื่องนะคะที่เราพูดกันนะคะคุณผู้ชมทางบ้านร่วมแสดงความคิดเห็นได้นะคะที่ เอส เอ็ม เอส ค่ะหมายเลข สี่หกสี่สองสองศูนย์หนึ่ง นะคะหรือว่าในขณะที่เราพูดคุยแต่ละข่าวไปคุณผู้ชมอยากจะมีวิธีเสนอแนะหรือว่าวิธีแก้ไขปรับปรุงยังไงบ้างเนี่ยบอกมาได้เลยนะคะสำหรับข่าวต่างๆที่เสนอไปรวมถึงข่าวของเราก็แล้วแต่นะคะหรือว่าจะร้องเรียนเรื่องอะไรนะคะ เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้ค่ะหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์นะคะศูนย์สองค่ะเก้าสามสี่เก้าหนึ่งสองเจ็ด แปด ค่ะนอกจากนี้เองค่ะต้องฝากไปยังทางโรงเรียนด้วยแล้วกันค่ะเมว่าในส่วนของคนขับรถตู้คนเดียวเนี่ยคงไม่พอนะอาจารย์เดี๋ยวนี้น่าจะมีครูผู้ช่วยหรือว่าเจ้าหน้าที่อีกหนึ่งคนนะคะที่ว่า
ครับผม ใช่ครับนั่งเฝ้าไปด้วยเพื่อที่จะดู
ใช่เพราะตอนนี้ เราเห็นว่าประหยัดค่าใช้จ่ายให้คนขับรถตู้นี่แหละมาคอยเปิดประตูให้เด็ก
ครับผม ครับ
แล้วก็ปิดแล้วก็ไปส่งต่ออย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยหลังๆไม่ควรเลยค่ะ
ครับ โอ้ไม่ควรเลยนะครับควรจะต้องมีครูผู้ช่วยนั่งไปด้วยสักคนหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเวลาสูญเสียในหัวใจของพ่อแม่เลยนะคะกว่าจะโตมาได้ สามสี่ ขวบเนี่ยหรือว่าแค่ไม่กี่ขวบก็ตามอย่าให้ประมาทอีกเลย
ครับ
นะคะสูญเสียแล้วทดแทนกันไม่ได้จริงๆอ่ะส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะเมื่อวานก็ต้องบอกเลยว่าโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมีการแชร์กันต่อเนื่องเลยนะคะหลายคนยังพูดถึงจนถึงวันนี้ค่ะอาจารย์เรื่องของการส่งสัตว์นะคะผ่านทางไปรษณีย์ไปรษณีย์ค่ะ
ครับ ครับ
มีการขายกระกระเลนใช่ไหมคะกระเลนนะคะที่เป็นตระกูลเดียวกับกระรอก
อ่าเป็นกระเลน เขาบอกคล้ายๆตัวเล็กกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็มีกรณีที่มีคนเนี่ยนะครับไปสั่งซื้อนะครับตัวกระเลนเนี่ยเข้าใจว่าไปสั่งซื้อจากกรุงเทพไปสั่งซื้อที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ตรงนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการส่งกลับลงมานะฮะอ่าพอกลับลงมาปั๊บเนี่ยนะครับก็พยายามจะถามว่าเอ๊ะปลอดภัยไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กระเลนจะรอดหรือเปล่าเขาก็บอกว่าเขาได้เจาะรูนะครับเจาะอากาศนะฮะแล้วก็ให้อาหารให้อะไรไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่พอมาถึงกรุงเทพก็ก็แหมเดาไม่ผิดอะนะฮะเสียชีวิตนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ มันไม่ได้ค่ะอาจารย์คือในความเป็นจริงอ่ะโอเคถ้ากล่องหนึ่งไอ้คนขายเขาอ้างนะบอกว่าเจาะอะไรทุกอย่างเนี่ยถ้าเขาอยู่แค่กล่องเดียวเนี่ยโอกาสรอดอาจจะมีแต่เวลาส่งพัสดุนะคะไปรษณีย์เขาต้องกองกองแล้วก็หลายๆกล่องส่งเป็นกลุ่มๆอะค่ะไม่มีอากาศแน่นอนนะคะอย่างนี้นะคะต้องบอกว่าเขาห้ามไว้แล้วค่ะอาจารย์จริงๆไปรษณีย์นะคะเขาบอกแล้วนะคะว่าในไปรษณีย์เนี่ยเขามีพระราชบัญญัตินะคะไปรษณีย์พุทธศักราช
เนี่ยครับ ครับ
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะเขามีสิ่งต้องห้ามหลายอย่างค่ะอาจารย์สิ่งแรกคืออะไรบ้างคะอาจารย์
ครับผม โอ้โหก็คือสิ่งมีชีวิตเลย
ค่ะ
นะครับห้ามเลยนะครับสองก็คือสิ่งเสพติดนะครับสามก็คือวัตถุลามกอนาจาร
สิ่งมีชีวิตค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะวัตถุระเบิดวัตถุไวไฟนะครับแล้วก็วัตถุที่ปราศจากการสิ่งห่อหุ้ม
วัตถุไวไฟค่ะ ที่เป็นมีคม
นะครับ ที่มีคมครับผม
วัตถุมีคมนะคะสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งที่ไปรษณีย์ห้ามนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะที่บอกเลยนะคะว่าอยากให้ผู้ทุกท่านที่จะส่งทุกอย่างพัสดุเนี่ยค่ะให้เชื่อฟังเถอะค่ะคำแนะนำของไปรษณีย์นะคะว่าอันไหนส่งไม่ได้เนี่ยเขาส่งไม่ได้คือส่งไม่ได้จริงๆ
ครับผมก็ลองดูบริการอื่นๆนะครับและวิธีทางที่อ่ามันจะไม่ทารุณทารุณกรรมสัตว์นะครับ
นะคะแล้วก็ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันมันสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาต้องมีอากาศเอาง่ายๆเขาก็เป็นหนึ่งชีวิตถูกไหมอาจารย์เขาจะไปอยู่ในกล่องอย่างนั้นไม่ได้หรอกต่อให้มีน้ำมีอาหารก็ตามแต่กำหนดระยะเวลาเนี่ยยิ่งตัวกระเลนเมื่อกี้ตัวนิดเดียว
ใช่ครับ ครับผม
คงเป็น เด็กน้อย ลูกอ่อนๆเด็กๆอะไรเงี้ยใช่ไหมคะเขาคงทนไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยก็ฝากกันด้วยนะคะก็ความ
ครับผม
เขาเรียกว่าจิตสำนึกของผู้ค้าขายด้วยแล้วกันความรับผิดชอบถ้าคุณจะขายสัตว์เลี้ยงนะขายขายชีวิตเนี่ยคุณก็ต้องดูแลเขาดีๆเหมือนกัน
ครับ ครับคนซื้อก็แหมไปหาซื้ออยู่ในกรุงเทพก็มีนะครับมีแหล่งค้าขายอยู่ไม่แนะนำให้ไปซื้อสัตว์สงวนหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่าถ้าซื้อเนี่ยมันก็มีแหล่งของมันอยู่
ค่ะ แต่แอบคิดอยู่เหมือนกันนะว่ากระเลนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สามารถเลี้ยงได้เหรอคะ
เออ
อันนี้เป็นคำถามนะอันนี้คำถามตัวเองนะอาจารย์ถ้าถ้าสมมติคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยชมอยู่ช่วยตอบเมย์กับอาจารย์วิโรจน์หน่อยว่ากระเลนเนี่ยมันสามารถเลี้ยงได้เหรอ
ครับ เป็นสัตว์คุ้มครองหรือเปล่าหรืออะไรทำนองนี้นะครับคือกระรอกเนี่ยผมเคยเห็น
ใช่ใช่กระรอกเนี่ย กระรอกแน่นอนเลี้ยงได้
นะฮะมีคนเลี้ยงครับ
อ่าแต่ว่ากระเลนเนี่ยเรารู้สึกว่ามันจะเป็นอีกสปีชีส์หนึ่งที่เขาต้องคุ้มครองหรือเปล่า
ไม่แน่ใจครับผม
ไม่แน่ใจนะหรือว่าใครที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะคะช่วยบอกเราหน่อยนะคะช่วยชี้แจงเรื่องนี้หน่อยเพราะหลายคนก็สงสัยนะคะอ่ะข่าวนี้ผ่านไปนะคะฝากไปยังไปรษณีย์และผู้ส่งด้วย อีกหนึ่งเรื่องค่ะอาจารย์แน่นอนค่ะเราสองคนเนี่ยแค่ดู backdrop ข้างหลังของเรานะก็ทราบแล้วว่าคอนเซ็ปต์ของเราคือสภาชาวบ้านเป็นเรื่องของชาวนาชาวไร่ชาวสวนชาวบ้านทั่วๆไปนะคะ
ครับ
เขาบอกว่าชาวนาค่ะอาจารย์มีผลวิจัยออกมาว่าชาวนาบ้านเราเนี่ยชาวนาไทยเนี่ยรายได้ต่ำที่สุดในอาเซียน
อ่าครับผม
อาจารย์เชื่อไหมคะผลวิจัย
อ่าเชื่อครับเชื่อครับเข้าใจว่าในรายการนี้เราก็เคยพูดนะ
อาอาจารย์เชื่อเลยเหรอคะอาจารย์
เราเคยพูดเคยพูดนะครับครับผม
<laughs> เราเคยพูดหลายครั้งเมื่อก่อนค่ะเกี่ยวกับเรื่องของชาวนา
ใช่ครับก็มีศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศของมหาวิทยาลัยหอการค้านะครับเขาก็ไปเก็บข้อมูลวิเคราะห์เลยนะครับ
ค่ะ
ของธุรกิจเศรษฐกิจข้าวนะครับในอาเซียนเนี่ยก็ไปพบว่านะครับกำไรสุทธิของชาวนาไทยเนี่ยต่ำที่สุดในภูมิภาคนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากมีต้นทุนการผลิตสูงกว่าที่อื่น
ค่ะ
โดยมีต้นทุนการปลูกข้าวเฉลี่ยนะครับต่อไร่อยู่ที่เก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสามจุดสี่ศูนย์
ค่ะ
บาทนะครับ
ค่ะ
สามารถขายข้าวได้ในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า บาท สามสิบเจ็ด สตางค์ส่งผลให้มีเงินเหลือเก็บ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท เก้าสิบเจ็ด สตางค์ในขณะที่ในเวียดนามนะครับมีต้นทุนการปลูกข้าวเฉลี่ยเนี่ยต่ำกว่าไทยเกือบครึ่งหนึ่งนะครับที่สี่พันเจ็ดสิบ
ค่ะ เออ
บาท เจ็ดสิบหก สตางค์นะครับ
ค่ะ
สามารถขายข้าวได้ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้า บาท ห้าสิบ
ค่ะ
บาทนะครับ
ค่ะ
ทำให้มีเงินเหลือเก็บ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบจุดเจ็ดสี่ สตางค์
ค่ะ
นะครับพม่านะฮะมีต้นทุนปลูกข้าวเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย ยี่สิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบหก สตางค์นะครับขายข้าวได้ที่
ค่ะ
หนึ่งหมื่นหกร้อยห้า บาท แปดสิบหก สตางค์ขายได้แพงกว่าเรามีเงินเก็บเหลือนะครับ
ใช่ค่ะ
อยู่ที่สามพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ บาท สิบ สตางค์
นะคะก็เห็นตัวเลขตามหน้าจอที่ทางทีมงานของเราขึ้นให้แล้วนะคะจะเห็นว่าจริงๆแล้วคือคนไทยของเราเนี่ยปลูกข้าวเนี่ยต้องบอกว่าชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติแล้วมันก็เป็นปัจจุบันว่า
นะครับ ครับ
ชาวนาเนี่ยมีคุณประโยชน์ต่อพวกเรามากที่เรามีข้าวกินทุกวันนี้แต่ชาวนาไม่เคยรวยขึ้นเลย
ครับ ครับผม
นี่แหละค่ะเราจะทำยังไงให้ชาวนาเนี่ยจะสามารถลืมตาอ้าปากได้จริงๆเนี่ยอย่างนี้เราก็ต้องฝากไปยังหน่วยงานนะฝากท่านคสช.ด้วยละกันนะคะทางคณะคสช.ด้วยละกันว่ามีนโยบายใดๆที่จะช่วยเหลือชาวนาให้ลืมตาอ้าปากได้นะคะเพราะว่ายิ่งผลวิจัยออกมาเนี่ยเป็นการตอกย้ำเลยเลยค่ะว่าที่ผ่านมาชาวนาไทยของเราเนี่ยยังไม่ค่อยได้รับการช่วยเหลือหรือเหลียวแลอย่างเต็มที่อ่ะ
ใช่ครับ ครับผมครับผม
มีเมย์บอกว่ายังไม่ได้รับเต็มที่นะคะอาจารย์อาจจะมีบ้างแต่ไม่ทั่วถึง
ครับ ครับพอมันถูกปล่อยปละละเลยมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้อ่าเขาเรียกว่าต้นปัญหาเนี่ยมันสะสมมาเรื้อรังนะครับและบางครั้งบางคนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาก็ลำบากนะครับเนื่องจากมันไม่มีเงินทุนเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะขยับขยายไปสู่กิจกรรมทางเศรษฐกิจอื่นๆได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่มีกำไรก็ต้องทำบางครั้งเนี่ยไป
ใช่ค่ะ
ไม่พออันนี้ไปกู้เงินมานะครับอย่างนี้ยังไม่นับดอกนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวบวกดอกบวกอะไรเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะทำให้เงินที่เหลืออยู่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ กว่าบาทเนี่ย
ค่ะ
ไม่รู้เอาเข้าจริงแล้วจะเหลือเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
นะครับพอเป็นหนี้ก็ต้องลงทุนต่อสำหรับครั้งต่อไปอะไรทำนองนี้นะฮะ
ใช่ ชอบที่อาจารย์วิโรจน์พูดเมื่อสักครู่นะคะที่เราเคยทำรายการอาจารย์เคยบอกว่า ถึงแม้บางครั้งจะขาดทุนไม่ได้กำไรแต่ว่าชาวนายังต้องทำไร่ทำนาต่อทำสวนทำทุกอย่างเนี่ยทำต่อเนี่ยเพราะว่าเขาก็ไม่มีทางเลือกกับอาชีพถูกไหมคะอาจารย์หมายถึงส่วนหนึ่งนะเราหมายถึงส่วนหนึ่งนะคะ
ครับผม ครับ ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งครับผม
ดังนั้นก็แล้วแต่ค่ะอยากจะบอกว่าถ้าจะแก้ปัญหาเรื่องชาวนาเนี่ยไม่อยากให้แก้ปัญหาในช่วงแค่มีการเปลี่ยนผ่านในช่วงวาระหนึ่งแต่อยากให้แก้แบบระยะยาวนะคะที่เขาสามารถลืมตาอ้าปากหรือว่ายืนด้วยลำแข้งได้อย่างระยะยาว
ครับผม ใช่ครับก็มีหลากหลายวิธีการนะครับ
ค่ะ
ของเราเนี่ยปัญหามันอยู่ที่ตัวต้นทุนการผลิตที่มันสูงเกินไปนะครับก็ลองมาหาวิธีการอย่างไรนะครับจะทำอย่างไรให้ต้นทุนเนี่ยมันถูกน้อยลงและอย่างที่บอกก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะมองให้เศรษฐกิจข้าว
ค่ะ ค่ะ
มาแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแค่เท่านี้นะครับมันมีปัญหาเรื่องพ่อค้าคนกลางมันมีปัญหาเรื่อง
ใช่ค่ะ ใช่
การปล่อยกู้นอกระบบ
ใช่ค่ะ
การเข้าสู่แหล่งทุนของชาวนานะครับรวมไปถึงจะทำอย่างไรให้ชาวนาสามารถที่จะรวมตัวกันแปรรูปสินค้าและขายสู่ประชาชนได้โดยตรงสู่ผู้บริโภคได้โดยตรงมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ใช่
มีมีหลายสหกรณ์เขาทำมีหลายหมู่บ้านเขาทำแต่จะทำยังไงให้มันกลายเป็นเทรนด์นะครับทำให้
ใช่ค่ะ
ชาวนาชาวไร่เหล่านี้เนี่ยได้ประโยชน์นะครับมากกว่าที่เป็นอยู่นะครับ
ได้ ใช่และถ้าคุณผู้ชมเคยชมรายการของเรานะคะ อาจารย์วิโรจน์เคยแนะนำ option หนึ่งนะคะ ทางเลือกหนึ่งค่ะ บอกว่าอยากให้ชาวนานั้น อาจารย์บอกว่าขายข้าวตรงอะค่ะ ที่ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางอะอาจารย์บอกว่ามันจะได้ราคาดีขึ้นด้วย
อ่า ใช่ครับ ได้ราคาดีกว่านะครับ
นะคะวิธีผ่านเว็บไซต์เมื่ออาจารย์เคยพูดเมย์จำได้
ใช่ครับอันนี้ในในต่างประเทศเขาก็ทำกันเยอะนะครับโดยเฉพาะในยุโรปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนเขาผลิตสินค้าคุณภาพแบบ เอ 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 หรือว่ามีคุณภาพสูง
ค่ะ
ปลอดสารพิษอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็
ค่ะ
เข้าไปในเว็บไซต์นะครับและสามารถที่จะเข้าไปขายโดยตรงแล้วก็มีคนซื้อเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่านั่นคือสิ่งที่ไม่สามารถหาได้ในท้องตลาดทั่วไป
ค่ะ
และพอมีการทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับผู้ค้าหรือว่าพ่อค้าคนกลางก็ต้องปรับตัวนะครับ ทำให้มีพื้นที่นะครับสำหรับการขายสินค้าที่มีคุณภาพสูงแบบนี้
ค่ะ
มากขึ้นพูดง่ายๆก็คือยอมมีกำไรลดลงแต่ขอเข้าไปมีส่วนในการที่จะขายสินค้าเหล่านี้มันก็จะเป็นโอกาสให้ชาวไร่ชาวนาได้ได้โอกาสนะครับในยุโรปเนี่ยทำกันมาพักใหญ่ๆแล้วนะครับในอินเดียเขาทำแต่ทำกับไข่นะครับซึ่งมีปัญหาราคาตกต่ำนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็มีการโอ้โหมีเว็บไซต์ขึ้นเลยบอกทั่วประเทศเนี่ยมีใครขายไข่อยู่เท่าไหร่และทำให้ผู้บริโภคสามารถไปสั่งซื้อได้โดยตรงไม่มีการกดราคาไม่มีการ
ค่ะ อืม
ขายเอากำไรเกินควรด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วที่สำคัญค่ะอยากฝากนะคะสำหรับใครก็ตามนะคะ ที่ชอบทานข้าวเหลือหรือว่าทานข้าวแล้วแบบทิ้งขว้างอาจารย์เคยเห็นไหมคะว่า
ครับผม
ตักแบบมาแล้วทานไม่หมดเนี่ยตอนนี้คือเมย์เป็นคนที่ทานข้าวเนี่ยทานหมดเลยนะคะอาจารย์เหมือนเด็กๆเลยที่แบบคุณย่าสอนว่าต้องทานให้หมดทุกเม็ดเนี่ยคือทุกข้าวข้าวทุกเม็ดเนี่ยมันมีค่ามากจริงๆเรานึกถึงคนที่เขาไม่มีข้าวทานสิคะอาจารย์เด็กสมัยนี้ก็เหมือนกันแบบว่าตักข้าวมาหรือว่าทิ้งอาหารเนี่ยอย่างเงี้ยคือไม่ดีเลยต้องไม่ไม่ได้อาจารย์อาจารย์คือถ้าอาจารย์มีลูกอาจารย์ให้ลูกเนี่ยคือต้องทานข้าวให้หมดนะ
ครับผม ครับผม อันนี้ไม่ได้ครับ ก็ให้ทีละนิดจนกว่าเขาจะอิ่มแล้วเขาต้องบอกว่าหยุด
อย่างนี้ ใช่ ไม่ใช่ตักให้เขาเยอะ
นะครับไม่ได้ไม่ได้ครับ
แล้วแล้วเขาเหลือให้เขาทีละนิดแล้วค่อยเติมดีกว่า
ดีกว่าครับก็ก็เป็นสร้างวินัยด้วยนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้ลามไปแค่เรื่องของข้าวอย่างเดียวมันก็จะเป็นวินัยที่ใช้ได้กับทุกเรื่อง
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือไม่ไม่ไม่ใช้ให้มันเกินความจำเป็นจนเกิดความเสียหายว่างั้นเถอะนะครับ
ใช่แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เคยจำได้มีคุณลุงคนหนึ่งนะ เวลาพูดถึงเรื่องข้าวเนี่ยมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับที่เมย์และอาจารย์วิโรจน์เนี่ยจำได้เยอะมากนะคะ เพราะช่วงหนึ่งเราพูดกันบ่อย
ครับผม
ต้องบอกว่ามีคุณลุงท่านหนึ่งที่อายุ หกสิบ กว่าค่ะ ที่ทำทำนาอาจารย์จำได้ที่บอกว่าคุณลุงบอกว่าไม่รู้จะทำอาชีพอะไรที่สำคัญยังภูมิใจกับความเป็นชาวนาไทย
ครับผม อ่าครับ
นะคำเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่สะท้อนในจิตใจว่า ทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆอาชีพชาวนาเนี่ยมันมีค่ามันมีค่าแล้วก็ต้องบอกว่ามีพระคุณกับทุกคนในประเทศเลย
ครับผม
นะคะก็ฝากเรื่องชาวนานะคะอาจจะพูดข่าวนี้อย่างยาวหน่อยนะคะเพราะว่าข้อมูลเรื่องนี้เราจะคุยกันบ่อยนะคะอ่ะอีกหนึ่งข่าวค่ะพูดถึงข่าวดีๆแล้วนะคะเรื่องของชาวนามาข่าวของเด็กดีกันบ้างค่ะหลายคนบอกว่าเวลาทำของหายเนี่ยตัวเองอยากได้คืนไหมอาถามคุณผู้ชม
ครับ อืม อ่ะแน่นอนฮะ
อาจารย์อยากได้คืนไหมคะ
หาไม่ค่อยได้คืนเลยครับ
<laughs> เมย์ก็เหมือนกันค่ะวันก่อนทำแว่นตาหายไปที่โรงพยาบาล
<laughs> ครับผม
ไปหาทั่วโรงพยาบาลเลยไม่ได้คืน
ครับ
เสียใจมากค่ะอาจารย์
ของบางอย่างมีคุณค่าทางจิตใจด้วยนะครับหายไปแล้วก็
ใช่ใช่ ค่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับราคานะคะแต่แบบเดินหาทั่วโรงพยาบาลบอกมีใครมาฝากไว้ไหมไม่มีเขาก็เก็บไปเลยอีกข่าวนี้ค่ะน้องไนท์ค่ะหนูน้อยวัยห้าขวบนะคะเก็บเงินได้
ครับ
สามหมื่น บาท
ใช่น้องเขาอยู่อนุบาลสามเท่านั้นเองนะครับของ
นะค่ะ ค่ะอนุบาลสามสักกี่ขวบนะคะอาจารย์
ครับผมสามทับสี่ก็ประมาณสักสี่ห้าขวบประมาณนี้นะครับอยู่โรงเรียนโรจนวิทย์นะครับมาลาเบียกนะฮะจังหวัดพิษณุโลก
ค่ะ ค่ะ เด็กหญิงชิตาภาเนียมสุภาพ
อ่า ครับผมน้องคนนี้เนี่ย
อ่า คนไหนเอ่ย
ไปเก็บเงินได้ สามหมื่น บาทนะครับที่ลานจอดรถของโรงเรียนแล้วก็เอาไปคืนคุณครู
ในรูป ค่ะ ค่ะ
นะครับ
โอ้เจ้าของเขาบอกว่าเงินเขานี่คือใส่ถุงพลาสติกนะคะบางทีแบบล้วงเข้าล้วงออกเนี่ยอาจจะแบบหล่นโดยไม่และที่สำคัญอาจารย์เงินแบบนี้เป็นเงินที่เขาเรียกว่าไม่มีชื่อไม่มีอะไรติดไว้อะถ้าสมมติคนที่แบบไม่มีจิตใจบริสุทธิ์หรือว่าอ่ะเอาไปเอาไปก็ได้
ครับผม เอาไปได้เลยครับ
ไม่มีใครรู้อะไรเงี้ยอ่ะดูไว้เด็กหญิงนะคะวัยห้าขวบค่ะเด็กหญิงชิตาภาค่ะน่ารักทีเดียว
เด็กๆก็ยังใสๆเนาะนะครับสรุปเจอเจ้าของแล้วด้วยนะครับชื่อลุงมนัสช่วยเพ็ญซึ่งเป็นข้าราชการบำนาญนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะอายุหกสิบปีก็เข้ามาติดต่อรับเงินไปแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็ถึงว่าแสดงความยินดีด้วยนะคะแล้วก็อยากให้เด็กๆนะคะเป็นตัวอย่างค่ะว่าถ้าเราเริ่มทำความดีตั้งแต่เด็กนะคะมันติดตัวเราค่ะไปตลอดนะคะไม่ใช่แค่วันนี้ค่ะอยากให้เรามีจิตสำนึกใช้ชีวิตร่วมกันในสังคมเนี่ยแบบนี้แหละค่ะอาจารย์และที่สำคัญค่ะเด็กคนนี้จะดีได้นะคะต้องมีพ่อแม่ที่ดีด้วย
ครับผม อ่าครับ
นะคะต้องขอชมเชยคุณพ่อคุณแม่ของน้องเช่นเดียวกันค่ะอ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะอาจารย์คะเอานอกจากเรื่องของน่ายินดีแล้วค่ะเมื่อคืนค่ะช่วงประมาณสักเที่ยงคืนกว่าๆมีข่าวด่วนเข้ามาค่ะเมื่อวานเมย์ก็ทำงานอยู่ดึกๆดื่นๆเขาบอกว่าที่บ่อเกลือจังหวัดน่านนะคะอาจารย์มีแผ่นดินแยกอีกแล้วตรงนี้คือน่ากลัวนะรถยนต์ไม่สามารถผ่านไปได้ค่ะอาจารย์
ครับผม ครับ โอ้ ครับผม เออแปลกมากอันนี้ไม่ทราบว่าเกิดจากเหตุผลเรื่องการแผ่นดินไหวหรือเปล่าหรือว่าเป็นโครงสร้างของถนนที่ไม่ได้มาตรฐานตั้งแต่แรก
ค่ะ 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 นี่แหละค่ะอาจารย์มันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นทำให้เราทางทีมงานเนี่ยค่ะวันนี้รีบติดต่อไปยังปภเลยทางด้านของท่านท่านผอนะคะว่าจะมีการคุยกันตรงนี้ว่าเกิดจากอะไรขึ้นนะคะแต่ขออนุญาตเล่าข่าวคุณผู้ชมทางบ้านก่อนนะคะเมื่อคืนเนี่ยเกิดแผ่นดินแยกค่ะที่บ้านก่อกวงนะคะต้องบอกว่าตำบลบ่อเกลือใต้ในจังหวัดน่านหลายคนคงจะรู้ดีว่าแรงสั่นสะเทือนเนี่ยทำให้รู้สึกได้แล้วก็นี่ค่ะอาจารย์แผ่นดินแยกนะคะรถยนต์ไม่สามารถผ่านไปมาได้ในเบื้องต้นคือเขาไม่อยากให้รถยนต์ผ่านไปมาก่อนเลยค่ะอาจารย์มันเป็นความเสี่ยง
ครับผม ครับ อันตรายเนี่ยดินโคลนถล่มได้ด้วยนะครับแต่อันนี้เข้าใจแล้วอันนี้ไม่ใช่ถนนลาดยาง
ถูกไหมคะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
นะมันคือถนนดินลูกรังซึ่งถูกบด นะครับทำเป็นถนนชั่วคราวนะครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ต้องมีการเฝ้าระวังนะคะเพราะเขาบอกว่าไม่ว่าจะโคลนถล่มเอ่ยนะคะถ้าเกิดฝนตกขึ้นมาน้ำป่าอีกทุกอย่างเนี่ยมันจะหลายๆอย่างด้วยกันเฝ้าติดตามตลอด
ครับ ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะและที่สำคัญค่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยต่อเนื่องเลยคสชเนี่ยค่ะเพิ่งให้นโยบายมาค่ะว่าได้มีการสั่งแล้วค่ะอาจารย์ให้ทางด้านของป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยหรือว่าปภทั่วประเทศเนี่ยมีการเฝ้าระวังเรื่องนี้แล้วค่ะอาจารย์หมายถึงสั่งก่อนเกิดเรื่องเมื่อคืนนะคะสั่งก่อนเกิดเรื่องเมื่อคืนว่าตอนนี้มันจะมีเรื่องของพายุเรื่องของหน้าฝนเรื่องของน้ำท่วมโดยเฉพาะพื้นที่ที่อาจจะมีน้ำท่วมก่อนหน้านี้ค่ะอาจารย์พื้นที่เสี่ยง
ครับผม อ่า ครับ ครับ ครับ
อาจจะมีน้ำท่วมซ้ำขึ้นมาได้ตอนนี้ค่ะทุกหน่วยงานต้องเฝ้าระวังที่สำคัญค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาถามทางด้านของท่านผอ.ดีกว่า
อ่าได้ครับ
ว่าตอนนี้ท่านผอ.มีข่าวความคืบหน้ายังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินแยกที่จังหวัดน่านนะคะรวมถึงในส่วนของทางด้านของนโยบายคสช.ค่ะว่ามีการเตรียมแผนยังไงบ้างสักครู่กลับมาติดตามค่ะ